สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นวันที่2วันนี้เวลา 8:42 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่2ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจาก 18 คณะ 3 วิทยาลัยรวม 3,298 คน มหาวิทยาลัยบูรพามุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศพร้อมทั้งเป็นผู้นำในการเตรียมความพร้อมให้กับทุกภาคส่วนในสังคมไทยโดยองค์ความรู้และวิทยาการที่ทันสมัยการศึกษาในทุกๆด้านตามคติพจน์การวิจัยนำการพัฒนาควบคู่กับการส่งเสริมและสนับสนุนภูมิปัญญาตะวันออกพร้อมบุคลากรที่มีศักยภาพรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศและระดับสากล ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการทุนพระราชทานความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปีการศึกษา 2566 มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน 9 คนได้นำความรู้และประสบการณ์ไปประกอบอาชีพตรงตามความรู้ที่ได้ศึกษามา ศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรืออพสท.มหาวิทยาลัยบูรพาให้คำปรึกษาประสานงานและจัดอบรม 4 หลักสูตรแก่โรงเรียนสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง RSPG สถานีบูรพาเป็นฐานข้อมูลและเว็บแอปพลิเคชันด้านทรัพยากรท้องถิ่นภาคตะวันออก รวบรวมข้อมูลทรัพยากรชีวภาพทรัพยากรกายภาพและมรดกทางวัฒนธรรมช่วยให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายได้รับความนิยมในกลุ่ม Gen Y และ Gen Z มหาวิทยาลัยบูรพาร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดตั้งศูนย์วิจัยพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีเพื่อส่งเสริมการใช้ประโยชน์ไผ่และสร้างมูลค่าให้แก่เกษตรกรตามแนวทาง BCG โมเดลทั้งการปลูกแปรรูปและการเพิ่มมูลค่าอาทิโคมไฟเซราสารเป็นการประสานงานจากสารไม้ไผ่กับเซรามิกเพื่อแก้ปัญหาความทนทานและเพิ่มมูลค่าช่วยยกระดับงานจักสานไม้ไผ่ของชลบุรี โครงการลานศิลป์ถิ่นบูรพาเน้นอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคตะวันออกเช่นการแสดงหนังใหญ่ร่วมสมัยเรื่องพระอภัยมณีช่วยสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนและประชาชนภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรม และโครงการการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ด้านอนุกรมวิธานทางทะเลอย่างยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนนักอนุกรมวิธานทางทะเล พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานและประธานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 10:30 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปหอวชิราวุธานุสรณ์โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงเป็นประธานมอบถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่นักเรียนนักศึกษาที่ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์พระราชประวัติพระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและเรื่องอักษรวรรณาธีระราชาธิบาย ระดับประถมศึกษาตอนปลายโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ต ระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี และถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่นักเรียนนักศึกษาที่ชนะเลิศการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านการผลิตภาพยนตร์สั้นในหัวข้อความบันเทิงเชิงยุทธศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับประถมศึกษาตอนปลายโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ต ระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาโรงเรียนมหาวชิราวุธในพระอุปถัมภ์จังหวัดสงขลา ในการนี้ประธานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปีการศึกษา 2567 แก่นักเรียนและนักศึกษาในเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่ได้รับคัดเลือกเป็นตัวอย่างด้านความเป็นเลิศทางด้านการเรียนดีและมีความประพฤติดีและประธานเงินสนับสนุนกองทุนการศึกษาในเครือข่าย 22 แห่ง สืบสานพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเป็นปีที่ 14 การแข่งขันวิชาการชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยอย่างสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนนักศึกษาผ่านความรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างเหมาะสมเพื่อเป็นรากฐานพัฒนาตนเองเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ 11 รูปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ประกอบด้วย พระราชสิทธิเวทีเป็นพระเทพวัชรสิทธิเมธีศรีสังฆกิจวิธานศาสนภารธุราธรมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตร พระศรีวชรวิสุทธิ์เป็นพระราชวชรคุณบัณฑิตสุวิธานปริยัติกิจมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดด่านในจังหวัดนครราชสีมา พระศรีธรรมภานีเป็นพระราชวชรธรรมวาทีตรีปิฎกวิภูสิทธิ์มหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดประยุรวงศาวาสวิหารวรวิหารพระอารามหลวง พระมหาชำนาญมหาชาโนปริญธรรม9ประโยควัดปากน้ำพระอารามหลวงเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวชรศาสตร์บัณฑิต พระมหาชินภัทรชินนารโยปริญธรรม9ประโยควัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระเมธีวชรญาณบัณฑิต พระมหาบัณฑิตปันทิตเมธีปริญญธรรม9ประโยควัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวัชรสารบัณฑิต พระครูภาวนาธรรมโคสิทธิ์วัดโพชัยพระอารามหลวงจังหวัดหนองคายเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระภาวนาวัชรมุนี พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระสุธีวัชรบัณฑิต พระครูอรุณสุตาลังการวัดแจ้งพระอารามหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวัชรพุทธิบัณฑิต พระมหาสุรศักดิ์ปัจจันตเสโนปริญญธรรม7ประโยควัดราชสิทธารามราชวรวิหารพระอารามหลวงเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระสิทธิวัชรบัณฑิต และพระครูวาปีจันทคุณวัดหนองแคนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวัชรคุณบัณฑิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบวาตภัย ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 974 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอนาวังที่หอประชุมโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์อำเภอนาวังเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังซึ่งเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพและผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู และได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อน องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดยะลา และจังหวัดปัตตานี วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดนราธิวาสสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสร้างการเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรม เมื่อพ้นโทษออกสู่สังคมจะได้มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจ เรือนจำควบคุมผู้ต้องขังโทษไม่เกิน 30 ปีโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายตรวจรักษาโรครวมทั้งทันตกรรมและสุขภาพจิต จัดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขและมุมราชทัณฑ์ปันสุขเคลื่อนที่มีเครือข่ายเข้าไปช่วยพัฒนาพฤตินิสัยเช่นศาสนบำบัดอาชีวบำบัดฝึกวิชาชีพเช่นปลูกผักยกแคร่ทำน้ำยาล้างจานจักสานและศิลปะบำบัด มีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์2รายและเด็กติดมารดาต้องโทษ2คน ที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสมีเด็กและเยาวชนในความดูแล 28 รายส่วนใหญ่กระทำความผิดยาเสพติดและด้านชีวิตและร่างกายมีพยาบาลวิชาชีพนักจิตวิทยาโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์มาคัดกรองและประเมินสุขภาพจิต พบมีปัญหาด้านสุขภาพจิตและจิตเวช 8 รายได้รับการรักษาต่อเนื่องและสุ่มตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะและเส้นผม ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ มีห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับผู้ต้องขังป่วยเพื่อพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย